เส้นทางบันเทิงและละครสร้อยนาคีกันต่อนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ อิตถีปิปัณฑิตาโหติ ผู้หญิงก็เป็นบัณฑิตได้
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพการฉลองเทศกาลโฮลี่หรือเทศกาลสาดสีจัดขึ้นที่นครมุมไบของอินเดียนะครับปีนี้นับเป็นครั้งแรกที่กลับมาเฉลิมฉลองในเทศกาลนี้นับตั้งแต่เกิดโควิด -19 ระบาดครับโดยตามความเชื่อของชาวฮินดูนั้นจะเป็นเหมือนการปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายและเตือนใจถึงชัยชนะของความดีเหนือความชั่วนอกจากนี้ยังถือเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านจากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิด้วยลาไปพร้อมภาพนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ